มีมีนำซ้ำใส่ถุงเท้าข้างเดียววิ่งมาเหมือนกันนะ
สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ
ใส่ถุงเท้าข้างเดียววิ่งมากลัวไม่ทัน
ตอนนี้พระสงฆ์ กำลังรับบิณฑบาตครับ นี่ช่างภาพก็เริ่มทำงาน แล้วก็กิจกรรมของทุกคนก็กำลังประกอบอาหารนะครับ นี่ ดูพอร้อยกำลังเพิ่งไปอาบน้ำเย็นดีไหมพี่
เย็นเจี๊ยบครับผม
เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ อันนี้ก็ที่ทำการแพทย์นะครับ รักษาด้วยการฉีดตูดอย่างเดียว <laughs> โอเคครับ จะมีญาติโยมนะมา ใส่บาตรนะครับ
วางไปเลยนะวางบ่
เป็นไงพี่ เป็นไงนะโอ้สุดยอดเลยนะ ประกอบอาหารครับ